ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้โม cross ยี่ห้อโรเยนนะครับ J588 นะครับ J588 นะ โม cross ตัวนี้ให้ลูกค้าทางจังหวัดพิจิตรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่พิจิตรนะ <laughs> นะครับขออภัยด้วย ตอนนี้ผม test นะครับ เอาสัญญาณเข้าจากโน้ตบุ๊กมาเข้า cross เลยนะครับ แล้วก็ลองเบสแล้วก็ลองกลางนะครับ แหลมผมไม่ได้ต่อนะ ตัวนี้เป็น cross 3ทางนะครับ เป็น cross 3ทาง ผมต่อลอง channel เดียวแล้วผมรีบ ผมจะได้รีบไปส่งของนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่9ขนส่งเขาบอกว่าจะข้ามภาควันสุดท้ายที่ผมส่งนะครับ ผมก็จะได้ลองแค่เบสแล้วก็กลางนะครับแหลมไม่ได้ลองนะลูกค้าไปลองเอานะเร่งติดมือแน่นอนนะครับนี่ก็ต่อประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ทำคลิปยาวนะครับ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ ก็โมให้เรียบร้อยลูกค้าบอกว่ามันเร่งไม่ค่อยติดมือเลยช่างเอามานะครับ ส่งมาก็เลยบอกว่าส่งมานะครับ ให้โมให้นะครับ ค่าโมนะครับ cross อนาล็อกนะครับอนาล็อกเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น2ทาง3ทาง ค่าโมนี่ 1,000 บาทนะครับ รวมค่าอุปกรณ์และรวมค่าขนส่งกลับ แต่ลูกค้าส่งมาลูกค้าออกค่าขนส่งเองนะครับ ตอนส่งมาแพ็คของดีๆนะครับ ส่งมาผมส่งกลับ จะให้เก็บแบบปลายทางหรือโอนเงินก็ได้นะครับผมนะถ้าลูกค้าสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ แต่ว่ารวมค่า อะไรต่างๆ แล้วก็เช็คอะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆ ให้แล้ว แล้วก็โมให้เรียบร้อยแล้วก็คือ 1,000 บาทแค่นั้นนะผมว่าผมเอาถูกกว่าเพื่อนแล้วนะครับผมช่วงนี้ของแพงนะครับของแพงเอามาลองกันเลยนะครับ ผมจะได้รีบไปส่งนะฮะ เร่งติดมือนะ อันนี้ก็เป็น gain นะครับ gain เข้า อันนี้ก็ gain เข้าฝั่ง 1 ฝั่ง 2นะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ อันนี้ก็เบส A เบส B นะครับ อันผมจะลองฝั่งเดียวนะครับ อันนี้ก็ปรับความถี่เบสนะกับกลาง อันนี้ก็ปรับความถี่กลางกับแหลมนะครับแล้วแต่จะปรับผมไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะ ก็เอาตามสูตรเดิมที่มากับเครื่องแล้วกันนะครับ เอามา test กันเลยนะครับผม นี่ก็คือ volume gain นะฮะเร่งขึ้นเลยนะฮะ gain อันนี้กลางนะฮะลองแค่กลางแหลมลองไม่ได้เพราะไม่ได้ต่อ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังเร่งไม่ครึ่งครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมเร่งครึ่งครึ่งนะครับ เร่ง gain ตัวนี้ขึ้นครึ่งครึ่งหนึ่ง volume ผมไม่ได้เปิดแรงนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมเปิด volume แรงหรือเปล่า อันนี้กลางนะครับ กลางเร่งนิดเดียว เบสครับ เสียงกลางแหลมใสสดใสมากนะครับ เสียงกลางแหลมเบสก็หนักแน่นครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้เร่งแรงนะ ผมลองเบาๆนะครับ ตัวนี้คือเร่งติดมือมากนะครับนะครับ ตัว gain ตัวอะไรลูกค้าจะไปปรับยังไงก็เอาไปเซตเอาเองนะ ผมไม่มีเวลาที่จะเซตให้เพราะว่า รีบครับผมรีบมากเลยนะที่จะได้แพ็คของนะครับนะจะได้ส่งให้ลูกค้า ใครที่จะส่งของมาโมอะไรหลังสงกรานต์นะครับ ตอนนี้คือขนส่งจะปิดแล้ว อันนี้คือเสียงกลางนะครับ แต่ว่าผมต่อรวมก็คือกลางกับแหลมของผมมันเล่นสองทางนะผมก็เลยต่อจากเสียงกลางเลยก็เสียงดีนะ เร่งนิดเดียวดังครับ อันนี้เอาไว้ครึ่งหนึ่งพอดีแล้วแต่นะแล้วแต่ลูกค้าไปปรับเอา ไหมครับ โอ้ดังดีครับดัง เอาดังแรงดังแรง ดังอ่ะโอเคโอเคครับผมนะ ท่านไหนสนใจ 0800091699 นะครับ หรือ add ID Line เป็นเบอร์โทรหรือ ID Line ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่า add ID Line มาสอบถามก็ได้นะครับ ส่งมาเลยนะครับ ใครอยากโมนะ แล้วแต่นะ ผมไม่ได้สนับสนุนให้โมคอร์สนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิก บางคนอยากลอง บางคนก็นะครับ อยากลองหน่อยนะครับ ก็ลองได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้โมคอร์สนะครับ ผมย้ำตลอดเลยนะครับนะครับผมนะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับเสียงดีมากครับผมตัวนี้เป็นคอร์สที่หายากมากรุ่นนี้นะครับผม